ครับวันนี้เป็น อีกวันหนึ่งที่กคศ จะขออนุญาตนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องภารกิจที่สำคัญที่กคศจะดำเนินการในฐานะฝ่ายเลขา ก็คือวันนี้เป็นวันประกาศ รับสมัคร ตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาและมัธยมศึกษาของ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานแต่การสมัครจริงๆนั้นจะสมัครในวันที่ สิบสองถึงสิบแปด กรกฎาคมที่จะถึงนี้ ในนามกคศ ก็ต้องขออนุญาตนำเรียนสาระสำคัญของการประกาศในคราวนี้อันที่หนึ่ง คุณสมบัติของผู้ที่จะทำการสมัครในครั้งนี้ ประกอบไปด้วยหนึ่งครับคือท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่ที่ดำรงตำแหน่งมาแล้วไม่น้อยกว่าหนึ่งปี กลุ่มที่สองก็คือ กลุ่มที่เป็นผอ.โรงเรียน ในตำแหน่งเชี่ยวชาญ หรือท่านที่เป็นรองใหม่แต่เคยดำรงตำแหน่งผอ.เชี่ยวชาญมาแล้วรวมไปถึง บุคคลที่เคยดำรงตำแหน่งในสายงานบริหารการศึกษา แต่อย่างไรก็ตามในการสมัครนั้นเราแบ่งเป็นสองสายก็คือคนที่มีประสบการณ์ในการทำงานใน มัธยมมาก่อน หรือในสายของประถมศึกษามาก่อน แต่ละสายนั้นต้องมีประสบการณ์ไม่น้อยกว่าห้าปีนอกจากนั้นผู้ที่สมัครทุกท่านนะครับจะต้องมีใบประกอบวิชาชีพของผู้บริหารการศึกษา นะครับอันนี้ก็คือเป็นปัจจัยสำคัญซึ่งเราแบ่งหลักสูตรของการดำเนินการ คัดเลือกเอาไว้สามภาคก็คือภาคที่หนึ่งเรียกว่าภาคกภาคกนั้นเป็นภาคที่เน้นในเรื่องของความรู้ที่มาใช้ในการปฏิบัติงานหรือกฎหมายที่เกี่ยวข้องเป็นหลักนะครับ ซึ่งมีคะแนนทั้งหมดร้อยคะแนน ภาคขอเป็นภาคที่ ดำเนินการเกี่ยวกับการประเมินผลการปฏิบัติงานที่ผ่านมา และก็ประวัตินะครับการรับราชการ อันนี้ก็เป็นส่วนที่จะต้องให้คะแนนอีกร้อยคะแนนเช่นเดียวกัน จากนั้นเนี่ยเมื่อสอบสองภาคนี้แล้วต้องได้คะแนนแต่ละภาคเนี่ยนะครับรวมกันแล้วไม่น้อยกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนภาคคอนั้นประกอบไปด้วยสองส่วนคือส่วนที่เป็นเรื่องการนำเสนอวิสัยทัศน์หรือแนวทางในการพัฒนาเขตพื้นที่ ห้าสิบคะแนนแล้วก็สัมภาษณ์อีกห้าสิบคะแนน จากนั้นก็จะเอาคะแนนภาคกขและคไปรวมกัน นะครับก็จะจัดเรียงคะแนนเพื่อไปขึ้นบัญชีเป็นเวลาสองปี ส่วนการบรรจุนั้นก็บรรจุครั้งแรกเท่ากับตำแหน่งว่างที่เรามีในสายมัธยมและสายประถมนะครับอันนี้ก็เป็นสาระสำคัญแต่อย่างไรก็ตามอยากจะย้ำเตือน ท่านที่จะมาสมัครนะครับในประเด็นที่ที่เราค้นพบอยู่ส่วนใหญ่ก็คือการทำเอกสารที่เกินกว่าที่ประกาศกำหนด เพราะฉะนั้นท่านต้องดูประกาศให้ดีว่ากำหนดให้ทำทั้งหมดกี่หน้า นะครับใช้ตัวอักษรอะไรจำนวนเท่าไหร่แล้วเอกสารอ้างอิงทำอย่างไรซึ่งตรงนี้ก็เป็นความห่วงใยของกคศ แต่อย่างไรก็ตามอยากจะเรียนว่าทางกคศนั้น ได้กำหนดการรับสมัครในวันที่ สิบสองถึงสิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยกำหนดสถานที่ที่ห้องประชุมโกวิทวรพิพัฒน์ชั้นสาม ของอาคารรัชมังคลาภิเษกอันนี้ก็ขออนุญาตนำเรียนถึงแนวทางหรือหลักเกณฑ์ในการที่จะ ดำเนินการสรรหาตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่ในครั้งนี้ครับ